ปัจจุบันนี้คนหน้าตาดี
อืม
เราจะสังเกต
ครับ
ก็จะ ทำปัญหาเกิดขึ้นมากมายเนี่ยเขาบอกคนหน้าตาดีเนี่ยจะได้เปรียบหลายเรื่องเลย
อืม อืม
อาจารย์ว่าจริงแค่ไหนหน้าตาดีมีอภิสิทธิ์
ถูกต้องครับในทางจิตวิทยาเป็นแบบนั้นเลย คือตามธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ยเราจะมีรหัสพันธุกรรมหรือเราเรียกว่า DNA
ค่ะ
ในการเซตโปรแกรมไว้ว่ามนุษย์เราควรจะต้องหาอาหารอย่างไรสืบพันธุ์อย่างไรซึ่งการพูดเรื่อง beauty ก็ต้องพูดถึงการสืบพันธุ์
อืม
มนุษย์เราจึงถูกโปรแกรมไว้ให้ชอบคนที่หน้าตาดูสุขภาพดีดูแข็งแรงดูสมมาตรเท่ากันทางซ้ายขวา
อ๋อ
นะครับอย่างเช่นตาโตจมูกโด่งมันคือรหัสพันธุกรรมที่ถูกโปรแกรมไว้แต่หากให้เลือกนะครับระหว่างคนที่หน้าตาสมมาตรแต่หน้าตาธรรมดา
อา
กับคนหล่อสวยเครื่องหน้าชัดมากแต่ตาไม่เท่ากัน เรามักจะเลือกคนที่หน้าสมมาตรมากกว่า
สม มากกว่า
ดังนั้นคำว่า beauty standard หรือว่าความลำเอียงในด้านของหน้าตาเป็นเรื่องเกี่ยวกับรหัสพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์ของมนุษย์